ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เอเองนะคะสำหรับพี่ออส ก็คือพี่ออสเป็นคนที่ อบอุ่นในความหมายของเอก็คือ เป็นคนที่แบบเปิดเผย มีความจริงใจนะคะแล้วก็ กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะก็เลย ปลื้มใจนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เอได้มา รู้จักกับครอบครัวของพี่ออสนะคะ เป็น ความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่าครอบครัวของพี่ออสให้การต้อนรับอย่างดีนะคะเขาถือว่าเอเป็นลูกอีกคนหนึ่งแล้วเอก็อยู่กับครอบครัวพี่ออสเวลาไปไหนหรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็มีความสุขค่ะ เหมือนครอบครัว อบอุ่นอีกครอบครัวหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ขอเสียงตบมือให้เจ้าสาวหน่อยนะครับ คือความลับยังมีอีกนิดนะผมก็ต้องบอกแขกผู้มีเกียรตินิดนึงว่า ทั้งพ่อแม่เจ้าบ่าวเนี่ยนะหวงมากครับหวงยิ่งกว่าไก่ในหินเพราะเขามีลูกชายคนเดียวไม่มีลูกสาววันได้ลูกสะใภ้ก็ถือว่าได้ลูกสาวมาอีกคนหนึ่งนี้ทางฝ่ายเจ้าบ่าวบ้างว่าประทับใจอะไรเจ้าสาว เราถึงเลือกเอาผู้หญิงคนนี้ซึ่งจริงก็มีทางเลือกเยอะนะมีทางเลือกเยอะ เชิญ
ก็ขอสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมก็มีความภูมิใจในตัวเจ้าสาวคนนี้ก็คือเป็นคนที่นิสัยดีนะครับอัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมานะครับ
ครับพูดน้อยต่อยหนักเขาเป็นคนชอบแต่งรถนะถ้าท่านผู้มีเกียรติเข้ามาจะเห็นว่าภาพเขาเนี่ยมีรถที่งามมากเครื่องเสียงสวยมากเจ้าออสเนี่ยนะแล้วมีอะไรจะให้เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะมีอะไรจะให้เจ้าสาวเจ้าสาวมีอะไรให้เจ้าบ่าว เพื่อเป็นสักขีพยาน แขกผู้มีเกียรติมาเป็นสักขีพยานนะเสร็จแล้วก็จะได้กล่าวขอบคุณแขกแล้วก็พบปะ ญาติผู้มีเกียรติข้างล่างนะครับ <laughs> โอ้ไม่ อ๋อเนี่ยเจ้าบ่าวบอกครับผมจะ มีอะไรให้เจ้าสาวแล้วเพราะนั้นท่านผู้มีเกียรติเชิญดูนะเชิญชม ก็ผมเนี่ย อ๋อก็บอกว่าจะหอมแก้มไม่ดูเพราะว่าเขารักจริงครับ <laughs> ปรบมือให้หน่อยครับ เอานานๆหน่อยนานๆหน่อยกล้องไม่ทันกล้องไม่ทันใจเย็นๆ นั่นแหละ ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ เจ้าสาวเดียวพอ โน้นไม่ต้องไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่จะได้รับแขกข้างล่างอีกนะดูแลแขกข้างล่างเชิญ
ค่ะ ในนาม ของเจ้าสาวนะคะ หรือเอเองก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มา ร่วมเป็นสักขีพยานในงานมงคลสมรสของเอกับพี่ออสในวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่ทุกท่านจะเดินทางกลับบ้านนะคะ เอก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมนะครับนายกเชียรทองทิพย์นะครับในนามเจ้าบ่าวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่าน ประธานในพิธีนะครับที่มาเป็นเกียรติ ให้ในงานกับผมในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับ และที่ลืมไม่ได้ก็คือคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมนะครับ ที่ ให้เราสองคนนะครับได้มีโอกาส มีในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมมาในวันนี้นะครับและมาเป็นสักขีพยานใน วันมงคลสมรสในวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขอขอบคุณคุณเอนะครับที่ไว้วางใจผม ให้เป็นคู่รัก และคู่ชีวิตในวันนี้และตลอดไปครับขอขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ เชิญตามดูแลแขกข้างล่าง